ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบหก โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนคลิปนี้ทุกคนเราจะทำการคาดการณ์กับคนนักเตะแพ็คใหม่นะครับคนที่มีการเปลี่ยนแปลงไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับคนก็เรามาดูด้วยกันนะครับว่ามีแพ็คไหนนะครับที่ยังอยู่กับเรากันบ้างครับคนมีแพ็คไหนที่หมดอายุกันบ้างและก็มีแพ็คไหนที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างเราในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็ทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับก็คือเข้าเกมมาเจอกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับในส่วนของ login bonus นะครับทุกคนก็ไล่เรียงกันไปทีละอย่างเลยแล้วกันนะครับเริ่มที่ login bonus ก็คือเข้าเกมรับ หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ eFootball Coin นะครับรวมไปถึงแคมเปญอันนี้ทุกคนยังอยู่กับเราอยู่อีก หนึ่ง สัปดาห์นะครับทุกคนก็คือจะหมดอายุวันที่ ยี่สิบสาม นี้นั่นเองนะครับ และเรามาไล่เรียงที่ทางฝั่งของแพ็คนักเตะกันเลยครับทุกคนสำหรับในส่วนของแพ็คนักเตะนะผมก็คือยังมีหลายแพ็คนะผมที่ยังอยู่กับเรานะครับผมแล้วก็มีแพ็คที่หมดอายุไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับทุกคนเริ่มมาที่แพ็คแรกนะครับ เป็นแพ็คของสเปนลีกมิดฟิลเดอร์คนเมียนเดอิเนสตาผมจายาตูเร่แล้วก็กูตีนะครับวันนี้ก็คืออยู่กับเราจนถึงวันจันทร์หน้านั่นเองนะครับทุกคน และต่อมานะครับเป็นแพ็คของนักเตะ Showtime นะครับวันนี้ก็อยู่จนถึงวันจันทร์หน้าเช่นเดียวกันนะครับทุกคนสำหรับแพ็คของ เอ เอฟ ซี Champions League Elite นั่นเองนะครับทุกคน และต่อมานะครับเป็นแพ็คของ Epic National Attacker นะครับมีซิโก้นะผมดิโก้ฟอร์ลันนะผมแล้วก็มาโก้รอยนะครับนี่คือหมดอายุไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับ และก็อย่างที่ทราบมาดีนะครับว่าในฐานข้อมูลนะครับตำนานเนี่ยทุกคนมีเข้ามาใหม่เพียบเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นเนย์มาร์ จีอาร์ หลุยส์ ซัวเรส บัตโจนะครับเกเรเบลตอตติโรซิกี้อะไรประมาณนี้นะครับคนรวมไปถึง อาการเปิดตัวล่าสุดคน National Legend นะครับผมของไทยก็คือเป็นกิติศักดิ์เสนาเมืองนั่นเองนะทุกคนมาไอเทม booster สองอันเลยด้วยกันนะครับก็ต้องรอลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะเข้ามาวันพฤหัสนี้เลยหรือเปล่านะครับ ต่อมาก็ในส่วนของ Player of the Week นะครับทุกคนอันนี้ก็คือหมดอายุไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้เช่นเดียวกันนะครับทุกคนก็คือแพ็คเดิมนะครับมีคิมมิดนะครับทุกคนโอบาเมยองแล้วก็เนเวสนะครับอันนี้คือหมดอายุไปนะครับทุกคนส่วนแพ็คใหม่นะทุกคนต่างประเทศให้ข้อมูลการคาดการณ์มาประมาณนี้เลยนะครับ เป็น Player of the Week การ์ดเขียวเหมือนเดิมทุกคนเป็นรูปแบบของสโมสรนั่นเองนะครับ ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้ทุกคนนำทัพโดยราฟาเอลเลอาทุกคนโรนัลด์อาราโคนะครับมีเมสันกรีนวูดครับทุกคน เปโดเนโตบกรีเมโดนะผมเลรอยซาเน่นะครับอันนี้คือเป็นการคาดการณ์มีแฮร์รี่แม็กควายด้วยนะครับทุกคนก็เล็งใครไว้บ้าง อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนแพ็คอื่นก็อย่างที่ทราบนี้นะครับว่ามีวันและเวลาระบุอยู่แล้วนะครับทุกคนก็คือยังอยู่กับเราอีกหลายแพ็คเลยนะครับผมยกเว้นแพ็คที่มีมาแลกฟรีโดยเทมดาวหรือเทมของ Nobility Contract นะครับทุกคนก็คือจะหมดอายุไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ และก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับนี่คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับผมแล้วก็อีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับก็คือมีการเปลี่ยนแปลงนะพวกแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็มาทำการอัปเดตให้สั้นๆประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.